โอ้โห ชิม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 ทุกคนครับผมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะครับเป็นปลาที่รอคอยกันมานานนะครับก็เรียกว่าติดฮิตคอมเมนต์ที่คนหาทานยากที่สุดนั่นก็คือนะครับปลานี้นี่เองนะฮะ นี่ทุกคน ปลาตะลุมพุกผมได้มานะครับนี่ดูโอ้โห3ตัวตัวขนาดกิโลกว่ามั้งอันนี้คือลักษณะของปลาตะลุมพุกนะครับมันจะคล้ายๆปลาตะเพียนนะครับแล้วก็จะมีครีบเหลืองๆถ้าทุกคนเคยดูคลิปบังวลาดนะครับเรือทะเลดับแกบอกว่ายกให้เป็นปลาที่ทำแกงส้มแล้วอร่อยที่สุดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงส้มปลาตะลุมพุกกันนะครับเราจะมาทำปลาก่อนนะครับอันดับแรกผมจะขูดเกล็ดออกทำความสะอาดเนาะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เดี๋ยวให้ม่าเนี่ยเตรียมเครื่องแกงเอาไว้แล้วครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันยบๆ ตอนนี้เรามาเตรียมเครื่องแกงกับกระทะก่อนนะครับใส่ลงไปบิสมิลลาห์ โอ้โห วันนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มนะฮะเดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อนแล้วคลิงคลิงใส่ลงไป เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับแล้วก็ใส่ปลาลงไปทุกคนครับตอนนี้ฮะจามไป10 ครั้งเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะปรุงรสก่อนนะครับโดยน้ำมะขามเปียกใส่ไปหมดเลยนะครับ ต่อมานะฮะจะเป็นเกลือนะฮะใส่ลงไปเลยแล้วก็ต่อมาน้ำตาลนะครับใส่หลายแซ่บหลายทุกคนแล้วก็น้ำปลานะครับเพิ่มความหอมประมาณ3จวัก โอเคหมดเลยใส่หมดเลย ทีเด็ดของเรามาแล้วนะครับโอ้ เจ็บ <laughs> เหลือเยอะมันนะฮะเนื้อจะแบบเหมือนจะมีไขมันแทรกทุกคนใส่ลงไป ไม่รู้มันเหมือนปลาท่องโกไหมเนาะ ตอนนี้นะครับไขมันแตกออกมาแล้วทุกคนปรุงรสด้วยน้ำมะนาวคั้นสดนะครับลองก่อน โอ้โห คุณเคยกินครั้งล่าสุดตอนไหนนะครับคอมเมนต์กันมาหน่อยเดี๋ยวผมกินเสร็จก่อนแล้วผมค่อยไปคอมเมนต์ว่าเนี่ยผมกินล่าสุดเมื่อกี้ชิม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  โอเค โอ้ย กินอร่อยจริง <laughs> มันนั้นนะคุณทุกคนรสชาติมันเข้มข้นมากๆไขมันแทรกในน้ำแกงอ่ะมันจะทำให้มันเนื้อมันจะมันหอมหวานอร่อยมาก ของแท้ สำหรับคลิปนี้สลามอะลัยกุมครับสวัสดีครับ